เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะ มาเจอนาง ดูสิคะเพื่อนๆ น่าหลงไหลไหมคะ สวยงามมากมาก เก็บเพลินเลยค่ะ นี่กำลังขึ้นค่ะ พอดีน้องอยู่ตรงป่ามอสค่ะ น้องเลยงาม ดูขาน้องสิ โอ้ยทนไม่ไหวขอเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดูขานางสิคะ ดูขานาง มาค่ะเพื่อนๆ มาเก็บด้วยกัน สนุกเลยค่ะ เก็บคนเดียววันนี้มาคนเดียวค่ะ พอดีพ่อใหญ่มาตัดไม้ค่ะ พ่อใหญ่ตัดไม้ปาลิดาเลยแวะมาเก็บเห็ดค่ะ ดูดอกนางสิคะ น่าหลงไหลไหมคะ งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้น้องกำลังขึ้นค่ะ ดูสิคะ เป็นแถวเป็นแนวไปเลย นี่ก็ใช่ค่ะ น้องกำลังขึ้น เยอะ เยอะมากๆค่ะ ดูกลุ่มนี้สิคะ ดอกของนางสมบูรณ์แบบจริงๆ สวยค่ะ ยิ่งตรงนี้นะคะ เยอะ เยอะมากๆเลยค่ะ และก็งามด้วยนะคะ กำลังขึ้น ตะมุตะมิอยู่เลยล่ะค่ะ ปาลิดาเก็บไม่ถูกเลยค่ะ เยอะมากๆ เยอะจริงๆ วันนี้เก็บไม่หมดนะคะ เก็บมาได้ครึ่งเดียว เพราะว่าเต็มถังก่อน ป่านี้รู้สึกเยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ ดอกงามงาม สวยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิ ดู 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 เป็นขึ้น เขาเรียกขึ้นอะไร ขึ้นเป็นกอเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย มาค่ะเพื่อนๆ มาเก็บด้วยกัน ดูกอนี้สิคะ ดูขานาง สวยงามมากๆเลยค่ะ มือหนึ่งก็เก็บ มือหนึ่งก็ถือกล้องค่ะ ไม่ได้เอาขากล้องมา ปณิดาจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาตัดทีหลังค่ะ ว่าจะเก็บกองกันไว้ก่อน แล้วก็มานั่งตัดขาทีหลัง ดูขาน้อง งามงาม ดูสิคะ หลงไหล เหนื่อยก็เหนื่อยนะคะ แต่ว่าพอเห็นเห็ดแล้วหายเหนื่อยละ น้องงามจริงๆอ่ะ สวยแหละ นี่ค่ะ ปริดาเก็บกองกันไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมาตัดขาทีหลัง คิดว่ากลุ่มนี้ที่เก็บมานี้เต็มถังพอดีเลยค่ะ ก็คงได้กลับบ้าน ค่ะ เต็มถังพอดีเลยค่ะ แล้วก็เดินออกมา มาเจออีกค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ เยอะมาก กลุ่มนี้ยิ่งเยอะ เยอะกว่าเก่าอีกค่ะ นี่ค่ะ เป็นแนวเป็นสายไป เยอะมาก มากถึงมากด้วย ดอกก็สวยงาม งามมากๆเลยค่ะ แต่เก็บไม่ไหวแล้วค่ะ คงจะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้พ่อใหญ่ว่าจะมาตัดไม้อีก ปาลิดาจะมาเก็บต่อพรุ่งนี้ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ